สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ขาคลิปนี้มารีวิวข้าวจี่ทอดค่ะเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอร่อยอร่อยค่ะ FC ขานี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บค่ะ ปั้นข้าวเหนียวโรยเกลือนำไปทอด ให้แข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไป ชุบไข่ทอดไข่ก็จะมี ใส่ซอสฝาเขียวนะคะนิดนึงเหยาะนิดนึงแล้วก็ ตีไข่ให้ผสมคลุกเคล้ากับซอสฝาเขียว อย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวเค็ม ชูรสปลายช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็นำไข่ไปคลุกไข่ของเราไปคลุกที่ทอดเสร็จแล้วนำไปคลุกแล้วก็ นำไปชุบแล้วก็นำไปทอดนี่ค่ะ เป็นข้าวจี่ทอดค่ะฝีมือคมพันธ์ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ